ที่ 2.79 และผ่อนเพียง 7,000 นิด ๆ ตลอดอายุสัญญานะคะ หรือจะเลือกรับโปรช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง 6 เดือนนะคะ และลูกค้ายังมั่นใจกับ Full Inspection ที่ตรวจสอบคุณภาพรถมากกว่า 344 จุดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องปูกอริลล่าคาร์นะคะ วันนี้เนี่ยน้องปูอยากจะมาแนะนำรถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่จะใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ และขับขี่คล่องตัวสุดๆนะคะ น้องปูขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยกับ TOYOTA All New Yaris 1.2 Sport ปี 2021 คันนี้อยากจะบอกว่าคุ้มสุดๆไปเลย และจะมีอะไรที่น่าสนใจเราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ในส่วนด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเขาจะดีไซน์เป็นแบบใหม่นะคะ ไฟด้านหน้าเป็นไฟ LED 3 ดวงมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะล้อจะเป็นล้อสีทูโทนขอบ 15 กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นพับปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว และที่สำคัญคันนี้นะคะ แต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันแล้ว เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันต่อเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายเขาจะเป็นแบบ LED นะคะ และเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นกับกล้องมองหลังนะคะ และคันนี้อยากจะบอกว่าพื้นที่ด้านในเขามีแบบเก็บได้เยอะมากๆสำหรับสายแคมปิ้งเหมาะมากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อเลยนะคะค่ะในส่วนของคอนโซลด้านในนะคะพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ และอย่างที่บอกว่าไมล์คันนี้แค่ 30,000 โลเท่านั้น และในส่วนของคอนโซลด้านกลางมาพร้อมกับหน้าจอมีเดียขนาด 7 นิ้วนะคะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธฟังวิทยุได้ ในส่วนของแอร์จะเป็นแอร์แบบปรับออโต้นะคะ และถัดลงมาจะเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันได แล้วก็มีเป็นเบรกมือ เบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังดูแลง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นด้านหน้ากันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับยาริสคันนี้นะคะ ออปชั่นแน่นน่าใช้สุดๆไปเลย และกอริลล่าคาร์ของเรามีโปรสำหรับ All New Yaris นะคะ ทุกรุ่นดาวน์เริ่มต้นที่ 0%ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 และผ่อนเพียง 7,000 นิด ๆ ตลอดอายุสัญญานะคะ หรือจะเลือกรับโปรช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง 6 เดือนนะคะ และเรายังมีรถให้เลือกมากกว่า 200 คันนะคะ และคันนี้นะคะมีรถให้เลือกเกือบ 20 คันเลย และลูกค้ายังมั่นใจกับ Full Inspection ที่ตรวจสอบคุณภาพรถมากกว่า 344 จุดนะคะ หากลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0924478888 หรือ inbox ได้ที่เพจ Facebook Gorilla ค่ะ หรือ @LINE Gorilla ค่ะนะคะ ร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันสำหรับวันนี้น้องปูต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าค่ะ รักรถรักคุณ สวัสดีค่ะ